สวัสดีครับนี่คือเดินหน้าประเทศไทย โรคไข้หวัดใหญ่หลายคนไม่ค่อยกลัวนะครับพูดถึงไข้หวัดหลายคนบอกว่าก็เป็นเดี๋ยวก็หายเป็นแล้วก็เป็นอีกก็ธรรมดาเพราะว่ามันคงไม่ถึงตายผมขออนุญาตใช้คำแบบนี้เพราะว่าอาจจะเป็นความเข้าใจของคนส่วนใหญ่แต่ทีนี้พูดแบบนี้แล้วเนี่ยอาจจะพูดแล้วไม่ตรงกับข้อเท็จจริงเท่าไหร่ ทำให้สิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เดินหน้าโดยกระทรวงสาธารณสุขนั้นพยายามที่จะทำให้หลายคนเข้าใจถึงโรคนี้มากขึ้นแล้วก็มีความพยายามในการที่จะหาวิธีการในการป้องกันมากขึ้นนะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับท่านนายแพทย์อำนวย กาญจนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณอภิรักษ์ครับ
ผมพูดเกินจริงมาหรือเปล่าว่าทำไมเราถึงต้องมานั่งกังวลกับเรื่องไข้หวัดมันดูแล้วไม่เห็นน่ากลัวเลยฮะ
ผมต้องเรียนอย่างนี้นะเรื่องไข้หวัดใหญ่นี่ถือเป็นโรคที่จะมาพร้อมกับ
ครับ
ฤดูฝนนะฮะเป็นโรคที่มาพร้อมกับฤดูกาล
ครับ ครับ
เฉพาะของมันคือฤดูฝนอาจจะมีเรื่องของฤดูหนาวบ้างนะฮะในบางกรณีนะครับ
อืม อืม
กระทรวงสุขเพิ่งออกประกาศไป
อืม
ประกาศเพื่อแจ้งเตือนประชาชนเนี่ยว่ามีโรคที่ต้องป้องกันนะฮะ ในช่วงฤดูฝนเนี่ยนะ
ครับ
4-5 โรคด้วยกันทีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยนะในช่วงฤดูฝนเนี่ยเราได้มีการ วิเคราะห์แล้วก็ติดตามสถานการณ์
ครับ
ทุกปีโดยเฉลี่ยเนี่ยเราจะเจอ คนที่เป็นโรคไข้หวัดใหญ่เนี่ยนะ
อืม
ประมาณ 70,000 ถึง 80,000 คน
ผมก็ไม่น้อยนะ
ต่อปีก็ถือว่าไม่น้อยครับแล้วก็ในจำนวนนี้ก็มีผู้เสียชีวิตด้วยครับ
ครับ อ๋อไข้หวัดใหญ่ถึงเสียชีวิตเรามี
ครับ
ตัวเลขอย่างมีนัยสำคัญเหมือนกัน
ผู้ที่ป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่แล้วก็ถึงกับเสียชีวิตเนี่ยนะ ดูจำนวนแล้วอาจจะไม่มาก แต่ก็
มันก็ไม่ควรเป็นแล้วเสียชีวิตนะฮะ
ก็อยากเรียนไปถึงประชาชนนะ
ครับ
ก็ป่วยได้แล้วก็ถึงเสียชีวิตได้นะถึงแม้ว่าอาจจะไม่ใช่ทุกรายนะครับ
ครับครับแต่มันป้องกันได้ใช่ไหมฮะ
ป้องกันได้เป็นโรค
หลายคนบอกว่าแหมถ้าเกิดโดนแดดโดนฝนโดนอะไรเดี๋ยวมันก็เป็นเดี๋ยวมันก็หายแต่เอาเข้าจริงๆมันสามารถป้องกันได้ใช่ไหมฮะผมถามคำถามแบบตรงๆเลยป้องกันได้
ครับ เป็นโรคที่เกิดขึ้นจากเชื้อไวรัสนะฮะ
ครับ
ไวรัสไข้หวัดใหญ่นะหรือไวรัสอินฟลูเอนซ่าเนี่ยนะ
อืม ครับ
ซึ่งนะฮะเป็น โรคที่เกิดขึ้นจากเชื้อไวรัสที่ป้องกันได้ด้วยวัคซีนครับ
อืม ครับทีนี้ถ้าถามว่าวันนี้ถามว่าใครอยากเป็นหวัดไหมไม่มีใครอยากเป็นเราสามารถป้องกันยังไงได้บ้างสิ่งที่รัฐพยายามที่จะสื่อสารโดยกระทรวงในวันนี้เราอยากจะสื่อสารอะไรบอกกับคนไทยโดยทั่วไปบ้างครับ
เป็นโรคที่ตั้งแต่ป้องกันได้นะด้วยเรื่องของการ
อืม อืม
ลดพฤติกรรมเสี่ยง
ครับ
นะคือก่อนที่จะไปถึง ป้องกันได้ด้วยวัคซีนเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็อยากให้เริ่มจากเรื่องของการลดพฤติกรรมเสี่ยงโดยเฉพาะยิ่งนะเรื่องของการจามไอลดกันเนี่ยนะ
อืม อืม
ก็ต้องถือเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยทีเดียวนะตั้งแต่คนที่ป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่
ครับ อืม
แล้วก็อยากให้ระมัดระวังเรื่องของการแพร่กระจายเชื้อ
ครับ
นะเบื้องต้นก็คือเรื่องของการใช้หน้ากากเนี่ยนะใช้แมสเนี่ยนะ
โอ้ ครับ
จะช่วยได้เป็นอย่างมากทีเดียวเพราะว่าผู้ป่วยคนหนึ่งเนี่ยสามารถแพร่กระจายเชื้อนะให้ไปสู่อื่นได้มาก
ผมไอผมจามนี่ติดกันทั้งห้องได้เลยใช่ไหมฮะ
ได้ทั้งห้องเลยได้ทั้งคันรถนะฮะเพราะงั้นก็ทางที่ดีนี่ก็ควรจะเริ่มต้นจากเรื่องของการป้องกันพฤติกรรมเสี่ยงนะโดยคนที่เป็นหวัดเนี่ยนะเป็นไข้หวัดใหญ่เนี่ยนะควรจะต้องใส่แมสนะใส่หน้ากากเวลาเดินทางไปไหนมาไหนนะไปในที่ชุมนุมชนนะอย่างที่คุณวิรักษ์กำลังใส่นะ
ครับ อืม ครับ ครับ ผมใส่ถูกทางไหมฮะอาจารย์
ครับอันนี้ถือว่าถูกต้องเลยครับถูกต้องนะครับ
ครับ
ครับ
เราต้องรังเกียจเขาไหมครับคนที่ใส่หน้ากากหรือเราต้องชื่นชมเขาว่าเขา ตัวเขาเป็นหวัดเขาใส่ก็คือป้องกันไม่ให้โรคไปติดคนอื่นเราต้องรู้สึกเราชื่นชมเขามากกว่ารังเกียจถูกต้องไหมฮะต้องเปลี่ยนพฤติกรรม
ควรจะเป็นอย่างนั้นแล้วเดี๋ยวนี้เราก็เห็นเยอะขึ้นนะครับ
เขาเข้าใจกันมากขึ้น
เดินไปตามถนนทางเข้าใจตรงนี้กันมากขึ้นแล้วก็
ครับ
ถือเป็นการ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันอ่ะ
อืม
พอรู้ว่าเรื่องนี้เป็นภัยนะต่อสุขภาพคนอื่น
อืม รับผิดชอบต่อสังคม
ก็เริ่มจะรับผิดชอบต่อสังคมนะครับ
อืม
เห็นมีคนใส่หน้ากากมากขึ้นนะครับใส่หน้ากากป้องกันเรื่องของการแพร่กระจายเชื้อนี้มากขึ้นครับ
ครับครับผมสามารถใส่หน้ากากในแบบอนามัยแบบที่สำเร็จแบบนี้หรือว่าจะใส่เป็นหน้ากากผ้าที่ซักทุกวันอย่างนั้นแบบไหนก็ได้
ก็ได้ทั้งสองอย่างนะครับ
แล้วแต่สะดวก
คือหลักการก็คือว่าลดการแพร่กระจายเชื้อนะ
ครับ
จากที่ตัวเองมีอยู่ไปสู่คนอื่นนะครับรับผิดชอบต่อสังคม
ครับเห็นมีอีกอันหนึ่งก็คืออันนี้ผมเห็นเมืองนอกเนี่ยเวลาฝรั่งมาเมืองไทยเนี่ยใช้กันมากเลยแอลกอฮอล์เนี่ย
นะครับ ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ช่วยในการลดภาวะการติดหวัดด้วยเหมือนกันใช่ไหม
ครับไข้หวัดใหญ่เนี่ยเกิดขึ้นจากเชื้อไวรัสเนี่ยที่
อืม
แพร่กระจายจากคนที่เป็นอยู่สู่คนอื่นเนี่ยนอกจากจะจามไอรดกันแล้วเนี่ยนะก็มีโอกาสสูงมากนะที่
ครับ
เชื้อที่เกิดขึ้นจากฝอยละอองเนี่ยจะไปตกอยู่ในสิ่งที่สัมผัสได้
อืม ครับ
ราวบันไดนะหรือว่าเบาะนั่งในรถโดยสารสาธารณะอย่างนี้นะ
อืม ครับ
ซึ่งอันนี้นะครับ ผู้ที่เดินทางไปในที่สาธารณะเนี่ยนะในช่วงที่เสี่ยงที่จะติดเชื้อ
ครับ
ไข้หวัดใหญ่เนี่ยนะ
อืม
กลับบ้านเนี่ยคนอย่างน้อยต้องล้างมือให้ถูก
อืม
ขยันล้างมือหน่อยขยันล้างมือบ่อยๆ
อืม อืม
นะครับถ้าเป็นในที่ที่ไม่สะดวกที่จะล้างมือก็สามารถใช้เจลเนี่ยที่คุณพิรักษ์ได้หยิบขึ้นมาให้ดูเมื่อสักครู่นะครับอันนี้ก็สามารถที่จะฆ่าเชื้อนะฆ่าเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่ได้นะครับก็เป็นทางหนึ่งนะที่จะป้องกันความเสี่ยง
อืม ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
นะที่จะติดเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่ครับ
บางเรื่องเชยไปไหมฮะถ้าเราจะบอกว่ากินร้อนช้อนกลางล้างมือเนี่ยเป็นสิ่งที่ทางกระทรวงพูดอยู่บ่อยๆเนี่ยแต่คิดว่ายังไงก็ต้องพูดกันอยู่บ่อย
ด้วยครับ นี่ก็ด้วยนะครับนะนี่ถือเป็นเรื่องของสุขอนามัยนะที่ดีนะครับเพราะว่าเชื้อนี้ก็สามารถที่จะติดนะผ่านสิ่งสัมผัสต่างๆรวมไปถึงสิ่งที่
ๆครับ อืม
บริโภคหรือรับเข้าไปนะครับนะ
อืม ครับเพราะฉะนั้นนี่คือเป็นสิ่งที่เราพยายามรณรงค์
ลดเสี่ยง
คือ ถ้าท่านอยู่กับผมผมจามปุ๊บท่านมีโอกาสติดผมใครที่เดินเข้ามาในห้องก็ติดแต่บางทีอาจจะไม่ได้จามแต่เชื้อมันอยู่บนนี้ตั้งแต่เมื่อวานวันนี้หรืออะไรเราสัมผัสต่อก็มีโอกาสติดกันได้
ครับ ไปสัมผัสมาครับครับดูแลตัวเองครับนะก็
อื ม
ล้างมือให้ถูกสุขอนามัยถูกสุขลักษณะ
ครับ
แล้วก็ถ้าไม่อยู่ในที่ที่สะดวกนะที่ล้างมือก็ใช้เจลฆ่าเชื้อซึ่งเดี๋ยวนี้มี
ครับ
ให้ไว้บริการนะครับ
สถานที่ทั้งหลาย
ใช้ได้ ในสถานที่ต่างๆในสถานที่สาธารณะนะฮะ
ครับ อืม
ตามห้าง สรรพสินค้านะหรือว่าหน่วยงานของรัฐนะก็มีให้บริการก็ใช้นะใช้บ่อยๆในช่วงที่เป็นช่วงที่มีความเสี่ยงสูงที่จะเป็นไข้หวัดใหญ่ครับ
ครับ ครับแม้ว่าช่วงนี้อาจจะไม่มีซาไม่มีไข้หวัดนกไม่มีอะไรระบาดแต่เมื่อก่อนเนี่ยพวกนี้เนี่ยแหมมาฮิตตอนในช่วงนั้นระบาดแต่ว่าตอนนี้ถามว่าไข้หวัดก็คือก็ต้องระมัดระวังโดยการใช้พวกนี้อยู่เหมือนกัน
ครับเป็นประโยชน์มากทีเดียวนะในเรื่องของป้องกันภัยเสี่ยงที่เกิดขึ้นจากโรคติดเชื้อครับ
ครับ ครับก่อนเข้ารายการเนี่ยท่านผู้อำนวยการคุณหมอเนี่ยฉีดวัคซีนให้กับผมฮะไข้หวัดใหญ่ตอนแรกผมก็นั่งนึกเอ๊ะไข้หวัดจำเป็นจะต้องฉีดกันด้วยเหรอมันมีความจำเป็นขนาดนั้นเหรอที่กระทรวงจะต้องมารณรงค์ให้คนได้ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่เนี่ย
อันนี้ ครับอันนี้คือป้องกันป่วยเลยนะฮะซึ่งทางหนึ่งที่สำคัญก็คือ
ครับ
รับวัคซีนนะครับ
อืม
ป้องกันไข้หวัดใหญ่
ครับ
ซึ่งตอนนี้นี่เรา มุ่งเน้นไปที่กลุ่มเป้าหมายสำคัญนะที่เรียกกลุ่มเสี่ยง
ครับ
นะซึ่ง ก็จะมีจำนวนหนึ่งนะฮะในสังคมนะฮะ
ครับ
ก็มีตั้งแต่ผู้สูงอายุที่อายุมากกว่า 65 ปีขึ้นไป
อืม
ซึ่งร่างกายจะไม่แข็งแรงนะ
ภูมิต้านทานไม่ดี
ใช่ครับใช่ครับนะกลุ่มนี้นี่เป็นกลุ่มเป้าหมายสำคัญของเรานะที่
ครับ ครับ
เราจะให้วัคซีน
อืม
ฟรีเลยนะครับนะฟรีเลยนะตาม
อืม
หน่วยงาน บริการนะสถานบริการต่างๆที่เป็นหน่วยงานของรัฐ
อืม
รวมทั้งสถานบริการที่อยู่ในเครือข่าย นะของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยนะครับนะ
อืม
ถัดมาคือหญิงตั้งครรภ์ นะ
อืม
โดยเฉพาะหญิงตั้งครรภ์อายุ 4 เดือน
ครับ
เด็กนะอายุ 6 เดือนถึง 2 ปี
ครับ
นะนอกจากนั้นก็จะมีกลุ่มผู้ป่วยด้วยโรคเรื้อรัง
ครับ
นะหลักๆอย่างเช่นเรื่องของ โรคที่เกิดขึ้นจากทางเดินหายใจนะ
อืม
อุดกั้นเรื้อรังเนี่ยนะฮะ
ครับ
เรื่องของโรค ไม่ติดต่อเรื้อรังนะ
ครับ
ความดันโลหิตสูงหรือเบาหวานอะไรต่างๆเนี่ยนะอันนี้เป็นกลุ่มเป้าหมายนะที่ควรจะได้รับวัคซีน
อืม อืม ครับ
แล้วก็ปีนี้เนี่ยนะเราได้เริ่มแล้วนะครับ
อืม
เริ่มให้บริการตั้งแต่ ต้นเดือนพฤษภาคม
ครับ
ไปจนกระทั่งถึงสิ้นเดือนกรกฎาคม
อืม
นะก็ไปรับบริการได้ทุกแห่งฟรีนะครับไม่คิดค่าใช้จ่ายครับ
ครับ คือตอนนี้ก็คือ4กลุ่มยกตัวอย่างก็คือผู้สูงอายุกับคนตั้งครรภ์กับคนที่มีอาการอย่างที่ท่านได้บอกไปเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปรับบริการได้ฟรี
ครับ
ตามหน่วยต่างๆดังต่อไปนี้ที่ได้บอกเข้าไป
ครับ
มันจะสามารถป้องกันได้มากขนาดไหนระดับไหนฮะ
ที่กำลังจะให้กับประชาชนเนี่ยถือว่าเป็นวัคซีนที่มีประสิทธิภาพนะครับ
ครับ
แทบจะเรียกได้ว่าครอบคลุมได้เกือบ 100%
อืมครับ 100% นี่คือมันอาจจะมีเผื่อเหลือเผื่อขาดไหมครับเพราะว่าคือเป็นหวัดบางคนเป็นแล้วเป็นอีกเชื้อนู่นเชื้อนี่เนี่ยหรือว่าอันนี้ถือได้ว่าเชื้อที่เราเจอกันทั่วโลกแล้วก็ในประเทศไทยส่วนใหญ่เนี่ยครอบคลุมได้เกือบหมดเลย
ต้องเรียนว่าวัคซีนที่เรานำมาใช้สำหรับประชาชนกลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยนะ
ครับ
สามารถป้องกันนะ
อืม
สายพันธุ์ที่เจอได้บ่อยในประเทศเรา
อืม
3 สายพันธุ์ด้วยกัน
ครับ
นะครับ
ครับก็เรียกได้ว่า cover เกือบหมดแล้ว
ก็ต้องถือว่าเกือบทั้งหมดนะฮะ
ครับครับ
อาจจะมีบ้างที่ไปเจอสายพันธุ์แปลกๆซึ่งก็มีน้อยน้อยมากครับ
ทีนี้ประเด็นก็คือว่า มันมีผลข้างเคียงไหมครับเพราะว่าแหมเวลาใครไปฉีดวัคซีนมันก็จะมีผลข้างเคียงมีอะไรต่อไม่แล้วออกมาเนี่ยอันนี้มีไหมฮะ
อาการข้างเคียงนี่มีได้นะครับนะแต่ว่าพบน้อยมากนะครับเราต้องเข้าใจนะครับว่าเรื่องของผลข้างเคียงจากการได้รับวัคซีนเนี่ยแตกต่างจากเรื่องของการแพ้
อืม อืม
นะแพ้ยาหรือแพ้วัคซีน
ไม่ต้องกังวลถึงขนาดนั้น
ไม่ต้องกังวลนะอันนี้ไม่มีนะครับแต่ว่าผลข้างเคียงถ้าจะมีก็มีน้อยมาก
อืม อืม
นะอาการอาจจะปรากฏในบางรายนะอย่างเช่นครั่นเนื้อครั่นตัวปวดหัวตัวร้อน
ไข้อ่อน
ใช่ครับแต่น้อยมากนะครับนะโดยส่วนใหญ่ไม่มีครับ
ๆครับประสิทธิภาพของตัววัคซีนถือว่าสูงมาก
ถือว่าเกือบ 100% นะเกือบ 100%
ครับ ครับทีนี้ผมถามอย่างนี้ได้ไหมฮะปกติเวลาเขาฉีดวัคซีนเนี่ยผมนั่งนึกตอนเด็กๆคอตีบบัดทะยักไอกรนมันอาจจะเป็นโรคอะไรที่ดูแล้วน่ากลัวแบบนี้เนี่ยแต่กับไข้หวัดเนี่ยมันจำเป็นจะต้องฉีดไหมครับถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยกับเรื่องของการเป็นการติดอะไรแบบนี้หรือท่านคิดว่า คำนวณแล้วไม่เป็นก็ดีกว่า
ถ้าไม่เป็นเนี่ยดีกว่าแน่นอนครับนะแต่ยังไงก็แต่
แล้วต้นทุนในการฉีดก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเลย
ครับครับแต่ยังไงก็แต่เนี่ยนะก็ต้องถือว่าเป็นโรคที่เจอได้เยอะนะ
ครับ
ก็เจอได้ในคนทั่วไป
ครับ
ก็จากจำนวนที่ได้เรียนเมื่อตอนต้นเนี่ยนะปีหนึ่งร่วม
ครับ
80,000 ถึง 100,000 คน
อืม
แล้วก็ในจำนวนนี้ก็มีเสียชีวิตด้วยเนี่ยนะผมก็คิดว่า เบื้องต้นก็คือระมัดระวังไว้นะดีที่สุดนะดีที่สุดนะแล้วก็ ถ้าร่างกายยังแข็งแรงอยู่ก็อาจจะไม่จำเป็นนะต้องทุกคนนะ
คนแข็งแรงไม่จำเป็นต้องฉีด
ครับก็ไม่จำเป็นนะต้องฉีดทุกคน
ก็เป็น option นะว่าถ้าเกิดคนแข็งแรงถ้าอยากจะฉีดก็ฉีดได้
ครับครับครับ
อืมครับครับ
แต่ป้องกันไว้นะดีที่สุดนะครับแล้วก็ถ้าคิดว่านะมีโอกาสที่จะ
ครับ
มีภาวะเสี่ยงเกิดขึ้นนะอย่างเช่นว่าไปอยู่ในชุมชนบ่อยๆนะหรือไปทำคลุกคลีกับคนที่มีโอกาสที่เป็นไข้หวัดเนี่ยสูงนะครับอย่างเช่นเราทำงานในโรงงานหรืออะไรก็แล้วแต่หรือจะต้องไปทำงาน
ครับ อืม อืม ครับ อืม
ร่วมกับคนหมู่มากเนี้ยผมว่าป้องกันไว้ก็น่าจะดีครับนะ
ครับทีนี้ในกรณีของการที่เราพยายามที่จะสื่อสารกับประชาชนในทุกระดับกินร้อนช้อนกลางล้างมือแล้วก็ใส่แมสทำอะไรให้สะอาดหมดแล้วก็ฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยแต่ว่ามันยังมีความเสี่ยงที่มันมีมากกว่านั้นแล้วเราคิดว่าเราจำเป็นจะต้องสื่อสารจำเป็นจะต้องดูแลเขาเป็นพิเศษอีกไหมฮะ
ที่เราให้ความมากๆเนี่ยก็คือประชากรกลุ่มเสี่ยง
ครับ
นะซึ่งกลุ่มนี้ถือว่าสุขภาพยังไม่แข็งแรงเหมือนประชากรทั่วๆไปนะอย่างเช่นผู้สูงอายุที่ได้เรียนเมื่อตอนต้นนะครับหญิงตั้งครรภ์เด็กอายุน้อยหรือรวมทั้งผู้ที่เจ็บป่วยด้วยโรคเรื้อรัง
ครับ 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 ครับ
กลุ่มนี้นี่ผมคิดว่าถ้ามีอาการที่เข้าข่ายเป็นไข้หวัดใหญ่เนี่ยผมว่าพบแพทย์เลยดีกว่า
อืม
นะแล้วก็ถ้ายังไม่พร้อมนะก็มีช่องทางนะที่ติดต่อกับคำปรึกษาได้นะอย่างเช่นเบอร์ 1422 ของกรมควบคุมโรคเนี่ยนะก็จะมีผู้ที่คอยให้
ครับ
คำแนะนำนะทันทีที่รับสายนะครับ
ครับวันนี้ขอบพระคุณท่านอธิบดีเป็นอย่างสูงครับ และนี่คือเดินหน้าประเทศไทยนะครับกับโรคที่หลายคนมองว่าเป็นเรื่องง่ายๆแต่ทว่ากระทรวงสาธารณสุขและก็รัฐบาลมองว่าไม่ควรจะให้มี โดยความพยายามในการที่จะสกัดกั้นในทุกวิถีทางนะครับวันนี้ผมและท่านอธิบดีลาไปก่อนสวัสดีครับ